ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เอาละครับกลับเข้าสู่ Doctor Drvariety กันนะครับแล้วก็มาค้นหาคำตอบกันได้นะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้มีคนดังนะครับคุณเต๋อฉันทวิชช์มาถามไปแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดศีรษะนะครับเดี๋ยวเรามีคุณหมอดังมาตอบเช่นกันส่วนคุณหมอดังคนเก่งของเราวันนี้เป็นใครไปพบกับท่านเลยครับ เอาละครับและตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณหมอนะครับนายแพทย์เมธีวงศ์สิริสุวรรณครับศัลยแพทย์ระบบประสาทวิทยาโรงพยาบาลวิภาวดีอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็คงต้องถามคุณหมอก่อนเพราะว่ามันจะเรียกว่าเป็นโรคสุดฮิตก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าโรคได้ไหมหรือว่าเป็นอาการเท่านั้นเองกับอาการปวดหัว
อาการปวดหัวหรือปวดศีรษะนี่เราเรียกว่าอาการไม่ใช่ว่าโรค
ครับ
คือโรคมันจะจำเพาะว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นอาการเหมือนปวดหัวปวดท้องมีไข้ตัวร้อน
อืม
อันนี้เป็นอาการ
ครับ
แต่เราไม่ได้เรียกว่าโรคครับ
อืมถ้าอย่างนั้นคนส่วนใหญ่ที่เวลาเป็นหรือแม้แต่เวลามาหาหมอหรือคนที่ประสบปัญหาแบบนี้เนี่ย อาการปวดหัวมันจะเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
อาการปวดหัวเนี่ยมีได้หลายอย่างนะถ้าไปตามโรงพยาบาลเฉพาะโรงพยาบาลขนาดใหญ่
ครับ
หรือโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาล จะเป็นศิริราชจุฬารามาเนี่ยจะมีคลินิก ปวดหัวโดยเฉพาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอาการที่เจอได้บ่อยมาก
ครับ
เป็นอาการที่นำคนไข้มาโรงพยาบาลได้บ่อย คราวนี้อาการปวดหัวเนี่ย สาเหตุเนี่ยมีได้หลายแบบ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นโรคทางสมอง
อืม
มีไข้สูงๆก็ปวดหัวได้ เงินไม่พอใช้ก็ปวดหัวได้งั้นว่าพวกนี้เป็นอาการ
<laughs> ครับ
ไม่จะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นโรค
ครับ
นะเพียงแต่ว่าถ้าคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยแสดงว่าคนไข้ต้องสงสัยว่า อาการปวดหัวของตัวเองเนี่ยมีโรคซ่อนอยู่ ถึงต้องคนไข้ถึงต้องมาโรงพยาบาล
อืม
เพราะว่าปวดหัวต้องอย่าลืมนะฮะว่าเราคงไม่เคยมีใครไม่เคยไม่ไม่ปวดหัวมาก่อน
ครับผม ไม่ อ่าจริง
แต่ไม่ใช่คนไข้ที่ปวดหัวทุกคนจะต้องมางั้นถ้าเขามานี่แสดงว่าเขาต้องสงสัยว่ามัน ไม่เหมือนเดิม มันผิดปกติไป
อืม
กินยาเองคงไม่ได้คนไข้ถึงมาโรงพยาบาล
ครับ ครับผมถ้างั้นลักษณะหรือประเภทของอาการปวดหัวเนี่ยมันมันมีหลายประเภทแบ่งได้ยังไงบ้างไหมครับ
โอ้ประเภทของปวดหัวเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรแบ่ง เราก็จะแบ่งหลักๆ คือคนไข้อาการปวดหัวแบบปัจจุบันทันด่วน
อืม
หรือปวดหัวแบบเป็นมาสี่ห้าปี แล้วเพิ่งว่างมาวันนี้ หรือรู้สึกมันเป็นมากขึ้นแล้วค่อยมา
<chuckles> ครับ
ซึ่งสองอันเนี้ยในทางแพทย์เนี่ยน้ำหนัก จะต่างกัน ถ้าเราใช้การแบ่งแบบนี้เนี่ย
อืม
อาการปวดหัวแบบที่เฉียบพลันเนี่ยแพทย์จะให้ความสนใจมาก เพราะหลักคิดง่ายๆ
ครับ
คือไม่เคยไม่มีใครไม่ปวดหัว
ครับผม
แต่อยู่ดีเขาปวดหัวแล้วเขามาโรงพยาบาลเลย นั่นแปลว่าอาการปวดนั้นต้อง รุนแรงจนเขาทนไม่ได้
รุนแรง
คนไข้อีกแบบนึงมาหาเราบอกปวดหัวมาสิบปี วันนี้เพิ่งว่าง หรือตามลูกมาเห็นลูกตรวจว่างก็เลยมาตรวจว่ามีปวดหัว
อืม อืม
แบบนี้น้ำหนักแพทย์ว่าจะสงสัยว่าเป็นโรคอะไรร้ายแรงก็จะน้อยลง หรือถ้าเราใช้แยกอีกแบบนึงที่จำเพาะเจาะจงก็คือปวดหัวที่เกี่ยวกับโรคทางระบบประสาท กับปวดหัวที่ไม่เกี่ยว
ครับ
อย่างเช่นมีไข้ตัวร้อนนะปวดหัวนะฮะทะเลาะกันนอนไม่หลับปวดหัว
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าปวดหัวทางโรคทางระบบประสาท แพทย์ก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษ ถ้าในทางปฏิบัติก็จะแยกอย่างที่บอก
ครับผม
นะคือเฉียบพลันหรือเป็นเรื้อรัง หรือโรคสงสัยทางสมองหรือเปล่า
อืม
กับไม่ใช่ครับ
ครับผม อา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมักจะปวดหัวอยู่บ่อยๆ ปวดหัวอยู่เป็นประจำ แล้วก็ทานยาอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ย ปวดปุ๊บก็ทาน ปวดปุ๊บก็ทาน เขาปฏิบัติแบบนี้ถือว่าผิดไหมครับ?
ก็ไม่เชิงนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ คนไข้โดยส่วนใหญ่นะที่มาหาเราเนี่ยเรื่องเรื่องอาการปวดหัว โดยเฉพาะบอกว่าปวดหัวแล้วสงสัยว่ามีปัญหาทางสมองเนี่ย เอาเข้าจริงๆเวลาตรวจ น้อยรายที่จะเจอความผิดปกติจริงๆ ทางสมองที่รุนแรง
อืม ครับ
ส่วนใหญ่อาการปวดหัวก็เป็นอาการนำแบบหนึ่ง แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีโรคร้ายแรงทางสมอง
อืม
แต่มันก็จะมีเกณฑ์คร่าวๆสำหรับแพทย์ที่เขาจะโดยเฉพาะแพทย์ทางระบบประสาทก็จะรู้ว่าแบบนี้ต้องสงสัยเป็นพิเศษ
ครับผม
นะฮะ
อะ แบบที่ต้องสงสัยเป็นพิเศษ มีที่สิ่งที่เราสามารถสังเกตตัวเองได้บ้างไหมครับ?
นี้ถ้าสรุปง่ายๆสำหรับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือบอกเพื่อนฝูงนะฮะ
ครับผม
อันแรกเด็ก
อืม
ถ้าเด็กมาหาเราบอกว่าปวดหัว กับคุณอั๋นมาหาผมบอกว่าปวดหัว
ครับ
ผมจะให้น้ำหนักเด็กว่ามีโรคทางสมอง
อืม
มากกว่าคุณอั๋น
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ปวดหัวโดยเฉพาะวัยทำงาน ก็จะปวดหัวตามไอ้ตามสัมพันธ์กับวัยวัยรุ่นปวดหัวเรื่องแฟน ผู้ใหญ่ปวดหัวเรื่องงาน อายุมากกังวลเรื่องลูก
อืม ครับ
เรื่องอนาคตตัวเอง งั้นแนวโน้มของผู้ใหญ่เนี่ยมีเหตุที่ทำให้ปวดหัวที่ไม่เกี่ยวกับทางสมองเยอะ ที่ส่วนใหญ่มักจะพูดว่าเครียดและปวดหัว
อืม ครับคือคือมัน
นอนไม่หลับ
ชีวิตมันวุ่นวายอะมันมีหลายปัจจัยเข้ามากระทบแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ย
ใช่ชีวิตมันวุ่นวาย ครับ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเราอันนี้เป็นสิ่งที่เราสอนนักเรียนแพทย์เลยว่าอย่าไปวินิจฉัยเด็กโดยเฉพาะยิ่งเล็กว่าเด็กเครียด
อืม
นะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอาเก็บเขาวางเร็วมาก
อืม
หมดเรื่องนี้ก็คิดเรื่องอื่น
ครับ
งั้นเด็กเขาเขาไม่เก็บไว้ในหัว
อืม
งั้นโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยเราพบว่าเนื้องอกในสมองเนี่ยบางโรคจะเจอเฉพาะในเด็กผู้ใหญ่ไม่เจอหรือเจอได้เยอะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กกฎข้อแรกถ้าเด็กมาด้วยปวดหัวแพทย์ต้องระวัง เพราะว่าอาการปวดหัวอาจจะเป็นอาการเดียวเลยที่เด็กมี
อืม
และเป็นตัวบอกว่าเป็นเนื้องอกในสมอง โดยที่ตรวจอย่างอื่นไม่เจอในช่วงแรก
ครับ
งั้นอันแรกก็คือปวดหัวใน
เด็ก
เด็ก อันที่สองอย่างที่เมื่อกี้เราบอกความเร็วที่ปวด หรืออาการเริ่มต้นคือปวดแบบเฉียบพลัน หรือปวดมาเป็นเป็นหายมา
อืม
สี่ห้า เดือน ถ้าปวดเฉียบพลันเนี่ยแพทย์จะต้องระวัง นะหรือถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปก็ต้องระวังว่าปวดหัวแบบที่รุนแรงทันที ลักษณะเด่นที่ที่ในตำราแพทย์จะระบุไว้ก็คือ
ครับ
ปวดหัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน กลุ่มแรกคือเดินมาโรงพยาบาลแล้วปวดหัว บางคนปวดหัวแล้วหมดสติแทบจะทันที หรือมาหมดสติที่โรงพยาบาล
โอ้โฮ ครับ
อาการปวดหัวแบบเฉียบพลันเนี่ยแพทย์ต้องระวัง แพทย์จะโดยเฉพาะแพทย์ประสาทเขาจะระวังอยู่แล้วว่าเรื่องของมีเลือดออก หรือเส้นเลือดในสมองมันแตกหรือผิดปกติ
อืม ครับ
ซึ่งพวกนี้ถ้ารักษาเร็วอาจจะรอด ถ้าไม่ทันอาจจะเป็นแค่นาทีเป็นชั่วโมงคนไข้อาจจะเสียชีวิตหรือพิการตลอดชีวิต
ครับ
นั้นอาการปวดหัวถ้าเฉียบพลันรุนแรง แล้วนำคนไข้มาทันที ต้องระวังว่าว่าคนไข้ทนไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีปัญหาอาจจะมีปัญหาในสมองแต่ถ้าปวดมันเรื้อรังนานๆ
อืม อืม ครับ
มักจะไม่ค่อยมีอะไร กลุ่มที่สามก็คือปวดหัวแบบเรื้อรังเหมือนกัน แต่เพิ่มระดับความรุนแรงเหมือนเราปรับวอลลุ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ปวดรุนแรง
คือปวดมานานแล้วล่ะ แต่มันปวดมากขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กินยาเคยเม็ดหนึ่งไม่ได้เพิ่มเป็นสอง
เออ
สองเพิ่มเป็นสามต้องให้ยาตัวอื่นจนทั้งไม่ไหวมาโรงพยาบาล
อืม
คือระดับความรุนแรงถึงแม้จะเรื้อรังแต่
ครับ รุนแรงขึ้น
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แพทย์จะต้องระวัง โดยเฉพาะเรื่องเนื้องอกในสมอง
อืม
อันที่สี่อาจจะเป็นอันสุดท้ายก็ได้ ก็คืออาการปวดหัวที่มีความผิดปกติทางระบบประสาท
ครับ
แต่เวลาพูดอาจจะถ้าปรับไปใช้ก็อย่างเช่น ความผิดปกติ เช่น ปากเบี้ยว
อืม
แขนขาไม่มีแรงอย่างที่เราได้ยินข่าวดารานักร้องนักการเมืองก็เป็น
ครับ
อยู่ในปากเบี้ยวแขนขาเบี้ยวไปซีกหนึ่ง
อืม
แล้วที่ได้ยินว่าไปโรงพยาบาลเร็วแล้วช่วยกลับมาทำให้เดินได้ทัน
ครับ
ลักษณะอาการที่แบบมีปวดหัวร่วมกับความผิดปกติทางระบบประสาท สั่งงานแขนขาตัวเองไม่ได้พูดไม่ชัด พูดแล้วลิ้นพันกันเดินแล้วเซจะล้ม
อืม
อาการพวกนี้เป็นอาการที่ค่อนข้างเรียกว่า strongly คือชัดบ่งชัดเลยว่ามีความผิดปกติในสมอง
ครับ อีกอันหนึ่งครับ ไมเกรน
ครับ
ฮะ ผมเชื่อว่ามีบางคนที่บอกว่าปวดหัวแล้วเป็นไมเกรนจริงๆ กับบางคนที่ปวดหัวแล้วคิดว่านี่แหละคงจะเป็นไมเกรนด้วย
ครับ
มัน มันจะเป็นยังไงมันถึงจะเรียกว่าเป็นไมเกรนฮะ
อาการไมเกรนเนี่ยเริ่มแรกต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยโรคนี้ไม่ทำให้ตาย ไม่พิการด้วยแต่จะทำให้ทรมาน
<chuckles> ครับ มาก
คือลำบากกับการดำรงชีวิตประจำวันหรือทำงานไมเกรนเนี่ยสาเหตุเราไม่ทราบแน่นอน
ครับผม
แต่พอพูดถึงไมเกรนปุ๊บคนทั่วไปก็ลักษณะเด่นทุกคนจะนึกเหมือนกันคือปวดหัว
ข้างเดียว
ข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยไมเกรนถ้าในตำราแพทย์ที่เขาสอนกันในโรงเรียนแพทย์ไมเกรนเนี่ยมีลูกหลานไมเกรนหนึ่งไมเกรนสองไมเกรนสามพูดง่ายๆคือมาได้หลายรูปแบบ
หลายแบบเลย
ไม่จำเป็นต้องปวดหัวข้างเดียวหรือหรือไมเกรนที่ไม่ปวดหัวข้างเดียวมีไหมก็มีเหมือนกัน
อืม อาจจะแบบมาคู่เลยครั้งนี้ตีกรรเชียงคู่มาเลย
มาพูด มาปวดสองข้างสลับไปสลับมาก็ได้
ครับ
นะอย่างเช่นคนไข้เป็นไมเกรนบางคนน้ำตาจะไหล
อืม
นะเหงื่อจะแตกที่หน้านะหรือบางคนเห็นแสงก็แวบๆเวลาปวดหัวนี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งของ
ไมเกรน
ไมเกรน
ครับ
นั้นอาการไมเกรนเนี่ย คนไข้บางคนพอปวดหัวข้างเดียว ถามว่าเป็นไมเกรนใช่ไหม เขาบอกว่าไม่จำเป็น แต่อาจจะมีโอกาสเป็นไมเกรนมากกว่าคนที่ปวดสองข้าง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าปวดหัวข้างเดียวต้องเป็นไมเกรน แต่สำหรับชาวบ้านทั่วๆไปประชาชนทั่วๆไป มักจะพูดกันปากต่อปากว่าเอาปวดข้างเดียวเนี่ยไมเกรนไปซื้อยากินเองได้เลย
อืม
นะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็ไม่ใช่ อย่างเนื้องอกในสมองบางคนก็ปวดหัวข้างเดียวมาตลอด
อืม
จนกระทั่งทนไม่ไหวแล้วมาหาเราถึงว่าเอาปวดมาตั้งนานเนี่ยคือไมเกรนที่ว่าเป็นไมเกรนกลายเป็นเนื้องอกในสมอง
ครับ ครับผม
นั้นเอาเข้าจริงๆถ้าจะวินิจฉัยรักษาตัวเองโดยการกินยาว่าเป็นไมเกรนเนี่ยก็อยากจะให้พบแพทย์ทางระบบประสาทโดยตรงก่อนมากกว่าครับ
ครับ อืม เพราะว่าระดับของการเป็นไมเกรนก็แตกต่างกันอีกถูกไหมครับ
ต่างกันยามีหลายแบบแล้วต้องปรับยาค่อนข้างยุ่งเหมือนกันการรักษาไมเกรนนี่จะว่าง่ายก็ง่ายในรายที่ยากก็ยากกินยายังไงบางทีก็เอาไม่อยู่
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
ครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นแม้แต่ไมเกรนก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าก็คงต้อง ต้อง ต้องดูอาการกันไปอย่างที่คุณหมอบอกฮะว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ แต่ให้มันรบกวนชีวิตประจำวันของเราหรือแม้แต่มัน มันปวดมันทรมานเท่านั้นเองนะฮะ ก็ถ้าหากว่าอยู่ในขั้นรุนแรงก็คงต้องมาปรึกษาแพทย์ แต่ว่าถ้าเบื้องต้นผมเองก็คิดว่าตัวเองเป็นนะฮะ <laughs> แต่ไม่เคยไปหาหมอ แต่โดยที่ผ่านมาก็กินยาก็เอาอยู่อยู่พอสมควรนะครับ แต่เห็นบางคนนี่โอ้โหล้มหมอนนอนเสื่อบางคนเป็นต่อเนื่องกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถามเผื่อสักนิดนึงแล้วกันว่าเขาบอกว่าผมเคยได้ยินมา แต่ไอ้พวกที่เคยได้ยินมาเนี่ยหลายครั้งพอมาเจอคุณหมอเข้าไปเนี่ยอ้าวเพิ่งรู้ว่าผิด ไมเกรนเขาบอกว่าเป็นแล้วเป็นเลยตลอดชีวิตรักษาไม่หายขาดจริงไหมครับ
เวลาเราพูดถึงโรคที่รักษาหายหรือไม่หายเนี่ยแพทย์แพทย์ก็จะมักจะไปมองที่หลักการก่อนว่าเรารู้สาเหตุของมันหรือเปล่า สาเหตุของไมเกรนเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยยังไม่พบแน่นอน ยกเว้นในบางรายที่พบว่ามีการสัมพันธ์ อย่างเช่นคนไข้บางคนเนี่ยจะมาหาเราบอกว่าซักไปซักมาอ๋อทุกครั้งที่อดนอนหลายๆคืนจะเป็นไมเกรน
อืม
งั้นถ้าเขาแก้ปัญหาเรื่องการอดนอนได้เขาก็จะหายขาดจากไมเกรน
หายขาด อืม
แต่ในคนไข้บางคนซักประวัติอะไรก็ไม่ได้บทจะปวดก็ปวด
ครับ
แบบเนี้ยกลุ่มแบบเนี้ยการรักษาก็คือเราทำได้แต่รักษาเมื่อมีอาการ
รักษาตามอาการ
แต่เราป้องกันหรือหลีกเลี่ยงปัจจัยนำไม่ได้
อืม
ปัจจัยนำนอกเหนือจากอาการนอนไม่หลับ อย่างเช่นคนไข้บางคนทานอาหารบางอย่าง คนไข้จะเริ่มสังเกตแล้วรู้แล้วว่าต้องเลี่ยงอาหาร
อืม
นะมันคนไข้บางคนเนี่ยเข้าไปตัวที่มีสถานที่ที่มีแสงวูบวาบเยอะๆกระพริบเยอะๆที่เปิดไฟกระพริบตามงานเนี่ยคนไข้บางคนก็จะรู้ว่าเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้มีไมเกรนตามมา
ครับ ครับ
งั้นถ้าในกลุ่มเนี้ยจะมองว่าหายขาดไหมก็มีโอกาสหายถ้าเขาเลี่ยงได้
อืม
หายโดยที่บางทีไม่ต้องกินยาแต่เป็นการรักษาเป็นเชิงป้องกัน
ครับ
คือไม่เข้าไปในรับตัวกระตุ้นเข้ามาแต่ในกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุแน่นอนเนี่ยการรักษาส่วนใหญ่ก็คือทานยาเมื่อมีอาการ
อืม
อาการบางคนก็จะเป็นอย่างที่คุณอั๋นพูดเมื่อกี้บางคนเป็นอยู่ชั่วโมงเดียวเดือนวันหนึ่งบางคนต้องลาเป็นอาทิตย์ปวดมาเป็นชุดๆต้องหยุดแล้วพอหายก็หายอาจจะหายไปอีกหลายเดือนแล้วกลับมาอีก
ครับ อืม ครับ
กลุ่มพวกนี้ถ้าหาปัจจัยกระตุ้นไม่ได้กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่รักษา ไม่หายขาด แพทย์ทำได้เพียงแค่ทำให้อาการปวดรุนแรงน้อยที่สุดและหายไปเร็วที่สุด
อืม ครับ
เท่านั้นเอง
ครับผม อ่ะ และในส่วนที่บางคนก็บอกว่าเป็นไมเกรนไปฝังเข็มสิ หรือแม้แต่เป็นไมเกรนผ่าตัดแล้วหาย อันนี้มันมีความถูกต้อง
ก็ถ้าบอกว่ามีการผ่าตัดแล้วหายจากไมเกรนเนี่ยคงไม่ใช่ไมเกรนจริง
ครับ
น่าจะเป็นไมเกรนปลอมปลอมตัวมาอยู่นานมากกว่า
อืมอาจจะเป็นอาการทางประสาท
แล้วมารู้ทีหลัง ระบบประสาทเป็นเนื้องอกเป็นเส้นเลือดมันผิดปกติ
ระบบอื่น ครับ
ส่วนเรื่องประเด็นเรื่องการฝังเข็มเนี่ยว่าทำให้ไมเกรนดีขึ้นไหมเนี่ยก็มีคนไข้บางคนที่ไปรักษาด้วยการฝังเข็มแล้วดีขึ้น
ครับ
เพียงแต่ว่าในบางรายอาจจะได้ผลบางรายอาจจะไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝังเข็มจะช่วยทำให้ไมเกรนหายหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าถ้าคิดว่าเรารักษาวิธีอื่นทางปกติหรือทางอย่างง่ายๆแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่ดีขึ้นตรวจแล้วแน่ใจว่าไม่มีโรคทางสมองอย่างอื่นแล้วเป็นไมเกรนจริงการไปพบแพทย์ทางด้านนี้ผมคิดว่าก็ก็ไม่น่าจะเสียหายเพราะการฝังเข็มก็ไม่เคยได้ยินว่าใคร
ครับ ครับ ฟังเข็มแล้วตาย
ใช่ครับไม่เคยมีขนาดนั้น
ฮะก็ถือว่าเป็นการแพทย์ทางเลือกไป
ครับ ครับ
นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าได้ยินได้ฟังแล้วก็น่าจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันอย่างที่สบายใจและก็ถูกต้องขึ้นนะครับ ว่าอาการปวดหัวที่เราเคยเผชิญหน้ากันอยู่บ้างเนี่ยหลายครั้งเราอาจจะวิตกจริตกันเกินไปหรือแม้แต่คิดไปเอ๊ะฉันปวดบ่อยขนาดนี้ฉันจะนำไปสู่โรคอะไรบ้างหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ได้ฟังจากคุณหมอไปแล้ว มีภาพรวมอะไรที่พอจะแนะนำคุณผู้ชมที่เคยมีอาการปวดหัวอยู่เป็นประจำที่จะรู้สึกว่าสามารถที่จะผ่อนคลายหลีกเลี่ยงความเสี่ยงหรือวิธีการดูแลตัวเองสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวอยู่เป็นประจำสักนิดหนึ่งไหมครับคุณหมอ
อาการปวดหัวเนี่ยถ้าตรงกับหนึ่งในสี่ที่เมื่อกี้เราพูดกันตั้งแต่ต้นปวดรุนแรงเฉียบพลันปวดหัวในเด็กนะปวดหัวรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปหรืออันสุดท้ายปวดหัวแล้วมีความผิดปกติทางระบบประสาท
อืม ครับ
ถ้าตกอยู่ในหนึ่งในสี่คำแนะนำคือควรจะมาพบแพทย์
ครับ
ถ้าให้ดีก็ต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางระบบประสาทโดยตรงแต่ถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าเราสามารถดูแลเบื้องเอตัวเองเบื้องต้นได้แล้วมันดีขึ้นก็อาจจะไม่ต้องวิตกแต่ถ้าสุดท้ายมันไม่สบายใจจริงๆมาพบแพทย์สักครั้งหนึ่งก็คงไม่เสียหายอะไร
อืม ครับ
เพื่อให้แพทย์เพิ่มความมั่นใจให้กับเราว่าเราไม่ได้มีโรคอะไรซ่อนอยู่
อืม ครับ
ที่ร้ายแรงแล้วจะเสียโอกาสในการรักษาในอนาคตไป
ครับผม
ครับ
ครับนะฮะก็ผมเชื่อว่าจริงๆคงจะมีคนอยู่หลายกลุ่มมากบางคนนี่คิดไปเองว่าป่วยก็มาหาหมอบางคนป่วยจนป่วยมากๆแล้วก็ยังไม่ยอมมาหาหมออีกนะฮะอย่างน้อยวันนี้ดูแล้วก็น่าจะพอรู้ชั่งน้ำหนักได้ว่าเมื่อไหร่ถึงควรจะมาหาหมอกันนะครับมาพบแพทย์มาพบผู้เชี่ยวชาญกันแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับมาพบผู้เชี่ยวชาญไว้ถ้าเราคิดว่าเรามีอาการไม่มีความเสียหายผมเชื่อว่ายังไงก็ปลอดภัยกว่าไม่มานะฮะแต่ก็ลองสำรวจดูแล้วกันว่าเรามีมีแนวโน้มไปอยู่ในส่วนไหนอย่างที่คุณหมอได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้เราก็ได้คุยกันถึงเรื่องอาการที่พวกเราทุกคนเคยมีประสบการณ์ร่วมกันนั่นคืออาการปวดหัวหรือปวดศีรษะนั่นเองต้องขอบคุณนายแพทย์เมธีวงศ์สิริสุวรรณนะครับศัลยแพทย์ระบบประสาทวิทยาของโรงพยาบาลวิภาวดีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ส่วนตอนนี้นะครับเราพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีเรื่องน่าสนใจเป็นทิปส์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันในช่วง Health Tips สักครู่ครับ